สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้ศิลปะกับครูจริยานะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการออกแบบภาพพานไหว้ครูกันนะคะ ซึ่งการเรียน เรื่อง ความสมดุลมาแล้วนะคะ การจัดภาพแบบสมดุลสองข้างเท่ากันมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการออกแบบพานไหว้ครู การออกแบบพานไหว้ครูนักเรียนจะ ได้ใช้ในทุกรอบปีเลยนะคะ ที่มีการเปิด เรียนปีการศึกษาใหม่นะคะ เราจะมาออกแบบพานไหว้ครู ของเราเองในแบบของเราเองนะคะ เดี๋ยวตามครูมาเลยค่ะ การออกแบบพานไหว้ครู นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาออกแบบพานไหว้ครูกัน ซึ่งการออกแบบพานไหว้ครู นักเรียนดูรูปทรงพานไหว้ครู นี้ นะคะ รูปทรง นะคะ จะเห็นว่าใช้ความ ยาวควรจะวางภาพในแนวตั้งนะคะ เพราะว่ารูปทรงพานจะสูงมีความสูง เราจะใช้ การออกแบบก็คือจะวางในแนวตั้ง แต่ก่อนจะมาเรียนรู้ว่า จะออกแบบยังไง เราต้องมารู้ก่อนว่าพานไหว้ครูมี กี่แบบนะคะ พานไหว้ครู มี2แบบนะคะ ที่ครูจะให้นักเรียนเรียนรู้ก็คือ แบบที่1ก็คือพานไหว้ครูแบบ สวยงาม นักเรียนจะเห็นทั่วๆไปแบบสวยงาม แบบที่2ก็คือ พานไหว้ครูแบบความคิดสร้างสรรค์ นะคะ สองอย่าง แบบสวยงามและแบบความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งวันนี้ นักเรียนจะออกแบบไหนมาส่งครูก็ได้ จะเลือกแบบสวยงามก็ได้ หรือจะเลือกแบบความคิดสร้างสรรค์ก็ได้นะคะ เราก็จะวางรูปทรง เหมือนกันนะคะ ขั้นตอนออกแบบก็จะเหมือนกัน เพียงแต่นักเรียนจะไปแตกต่างกันที่ ความคิดสร้างสรรค์ ตรงนี้ว่าจะ ออกแบบพานของเธอเป็นยังไงตามจินตนาการนะคะ เราควรจะวางกระดาษแนวตั้ง สมมุติอันนี้เป็นกระดาษสมุดวาดเขียน ค่ะก็เว้นที่ ไว้ด้านล่าง เพื่อเขียนชื่อ นามสกุลชั้นเลขที่นะคะชื่อภาพ วันนี้ชื่อภาพก็คือ ออกแบบ พาน ไหว้ครู นะคะอยู่ตรงนี้ชื่อภาพเว้นที่มันพอนะเสร็จแล้ว เราจะใช้ การ แกนสมมาตรมาใช้เหมือนเดิมเส้นแกนสมมาตรนะคะ ก็คือใช้ไม้บรรทัดมาวัด กระดาษแล้วหาเส้นตรงกลาง ให้ได้เส้นกึ่งกลางและแล้วก็ ลากเส้นแบ่งครึ่งกระดาษสองข้างให้ออกมาเท่ากันอันนี้เราเรียกว่าเส้นแกนสมมาตรนะคะได้แล้วนักเรียนก็ก่อนจะทำนักเรียนลองกะระยะ เวลาวาดภาพอย่าให้ชิดกระดาษด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป ก็กะไว้ก่อนด้วยการเอาดินสอมากะระยะแบบนี้นะคะแล้วก็พานส่วนที่เป็นพานเนี่ย ก็จะ อยู่ด้านล่าง ตัวพานจะอยู่ด้านล่างแล้วก็กะว่า ส่วนเว้นที่ข้างบนเนี่ยตรงที่เป็นที่เราจะออกแบบรูปพาน ที่ต้องเยอะกว่าด้านล่างนะคะนักเรียนก็ลองกะดูนะคะและวาดพาน1พานเท่านั้น เพราะฉะนั้นพานนี้ก็ต้องมีขนาดที่ใหญ่เหมาะสมกับหน้ากระดาษครูให้ออกแบบแค่คนละ1พานเท่านั้นนะคะเธอจะเลือกเอาเธอจะเอาแบบสวยงามหรือความคิดสร้างสรรค์ก็ได้แต่ การ วาดลงไปให้คำนึงถึง จัดภาพแบบสมดุลสองข้างเท่ากัน นะคะสมดุลแบบสองข้างเท่ากันก็คือด้านซ้ายกับด้านขวาให้มันเท่ากันแล้วก็ เหมือนกันนะคะกะระยะให้ดีนั้นเราก็จะร่างภาพก่อน เบาๆด้วยดินสอเหมือนเดิมเป็นตัวพานอยู่ด้านล่าง ฝั่งนี้เท่าไหร่ฝั่งนี้ก็ให้เท่ากันแล้วเดี๋ยวเวลาเราทำเสร็จแล้วเราก็ลบเส้นพวกนี้ออกที่เราไม่ใช้เส้นแกนสมมาตรก็ลบออกฝั่งนี้ นะคะกะระยะให้เท่ากันอย่าลืมว่าตัวพานจะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ใช้เนื้อที่น้อยกว่า ส่วนที่เป็นรูปทรงข้างบน นะคะล่างด้วยดินสอเบาๆอย่าตกขอบกระดาษอย่าชิดขอบกระดาษมากเกินไป คำนึงถึง แบบสมดุลสองข้างเท่ากันด้วย รูปทรงพานก็คล้ายๆกันเพียงแต่นักเรียนจะไป ทำ รายละเอียดให้มันแตกต่างกันก็จะออกทรงพุ่มแบบนี้ ตรงนี้เว้นไว้ ดอกไม้ธูปเทียน ค่ะ เดี๋ยวเราใช้ ก็คือประมาณนี้ อันนี้คือการร่างภาพธรรมดา อย่าลืมเส้นแกนสมมาตรนี้จะต้องมีนะคะแบ่งพานออกมาสองข้างเท่ากันพื้นหลังวันนี้ก็ต้องระบายสีด้วยแล้วเดี๋ยวนักเรียนก็ไปใส่รายละเอียด อยากจะให้พานเป็นรูป ทรงอะไรนักเรียนก็ใส่รายละเอียดเอาเอง โดย รายละเอียดนี้มาใส่ทีหลัง นะคะนักเรียนก็ใส่ อะไรแล้วแต่รายละเอียดเองพื้นหลังก็ระบายสีด้วยนะคะ ระบายสีพื้นหลังมาด้วยระบายสีพานเสร็จแล้วไปเลยออกแบบพื้นหลังมาด้วยนะคะอันนี้คือการร่างภาพพานไหว้ครูแบบง่ายๆแล้วก็ ที่เหลือ นักเรียนก็ไปทำเพิ่มเอาเองว่าจะออกแบบแบบไหนนะคะซึ่งครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูเมื่อกี้แบบสวยงาม นะคะเนี่ย ตัวอย่างแบบสวยงามเลือกมาหนึ่งพานนะคะพานจะมีแบบ เป็นพานแบบ ของผู้ชายก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนอยู่ด้วยแล้วมีดอกไม้ธูปเทียนของผู้หญิงก็จะนิยมเป็นมีดอกไม้อย่างเดียวธูปเทียนไม่มีนะคะเลือกมาหนึ่งพานเท่านั้น ประเภทสวยงาม นะคะประเภทสวยงาม อ้าวนี่บอกความคิดสร้างสรรค์บ้างนี่เป็นพานแบบความคิดสร้างสรรค์เขาใช้อะไรเนี่ยหม้อ อะไรเนี่ยหม้อชาบูมาทำ พานนะคะอันนี้เป็นแบบความคิดสร้างสรรค์ อันนี้ก็เป็นแบบความคิดสร้างสรรค์ นะคะใช้ขนมมาแปะ เป็นรูปพานแทนดอกไม้ อันนี้พานประชาธิปไตยนะคะ เป็นการเลือกตั้ง อันนี้ก็คือเป็นแนวความคิดสร้างสรรค์อาจจะไม่คำนึงถึงความสวยงามมากเอาความคิดสร้างสรรค์ อันนี้เป็นการ รูปทรงที่ นักเรียนจะร่าง การร่างภาพนะคะพานแบบผู้หญิงแล้วก็ร่างภาพแบบพานแบบผู้ชายในรายละเอียดนักเรียนก็ไปดัดแปลงเอาว่าจะ เอาแบบไหน นะคะนี่ก็เป็นการร่างภาพพาน ลายเส้น ก่อนระบายสีเหมือนกันนะคะ แบบผู้หญิงกับแบบผู้ชาย อันนี้ก็เป็นการร่างภาพ ลายเส้นพานเหมือนกันแบบ สวยงามนะคะอันนี้เป็นแบบสวยงามร่างก่อนแล้วเดี๋ยวนักเรียนก็ใส่รายละเอียดระบายสีแล้วใส่รายละเอียดเข้าไป ภาพมันก็จะออกมาสวยงาม คราวนี้ดูตัวอย่าง งานของ เพื่อนที่ทำเสร็จแล้ว ค่ะ เห็นไหมพื้นหลังระบายด้วยนะคะ อันนี้ เป็นพานแบบความคิดสร้างสรรค์ นะคะ อันนี้เป็นพานแบบความคิดสร้างสรรค์ อันนี้เป็นพานแบบสวยงาม นักเรียนก็กะระยะให้ดี แล้วเวลาวาดรูประบายสีเสร็จแล้วพื้นหลังเนี่ย พอระบายเรียบร้อยแล้ว นักเรียนไม่ต้องเอาเส้นแกนสมมาตรใส่มานะ ลบออกด้วยนะคะ เส้นนี้นะคะ ใส่ไว้เฉพาะตอนร่างภาพเท่านั้น อันนี้ตัวพานเขาสวยนะคะ แต่เขาวาดภาพที่มันตกขอบกระดาษมากเกินไป พานวาดมาไม่ครบเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นวาด ให้ขนาดเล็กกว่านี้หน่อยให้มันอยู่ในหน้ากระดาษ ให้เหมาะสมกับหน้ากระดาษนะคะ นี่ก็ พาน ดอกไม้ อันนี้ก็เป็นพานแบบสวยงามเหมือนกันนะคะ พื้นหลังระบายมาด้วย อันนี้ตัวอย่างของเพื่อนๆอันนี้สวยงาม อันนี้พาน แบบบายสีเมื่อกี้ที่ร่างภาพไปแบบบายสีนะคะ แล้วก็ เขาใส่รายละเอียดมาใส่รายละเอียดมาครบแล้วสวยมาก ตัดเส้นเรียบร้อย ใส่รายละเอียดมาตัดเส้นมาก็อย่าลืมวางภาพให้มัน ตรงตามเส้นแกนสมมาตร ถ้าเส้นแกนสมมาตรนักเรียนไม่ออกแบบให้มันตรงแกนสมมาตรเนี่ยพานมันจะเอียงๆแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใส่เส้นแกนสมมาตรก่อนการร่างภาพ เนี่ยละเอียดมากเลยรูปนี้นะคะ เขาใส่เป็นดอกไม้มานะคะ แล้วก็ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ สวยงามมาก วันนี้ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เรื่องการออกแบบพานไหว้ครูนะคะ นักเรียน ใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้เต็มที่นะคะ เพราะครูบอกวิธีการร่างภาพไปแล้ว ที่เหลือเป็นความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนเอง ซึ่งจะทำให้ภาพ มีความแตกต่างกันและมีความสวยงามนะคะ เรื่องการระบายสีก็สำคัญ ใช้ความรู้ที่ครูสอนไป มาระบายสี ผสมสีหรือไล่สี ก็ตามแต่นักเรียนจะ ออกแบบเองนะคะ แล้วเราก็จะได้พานที่สวยงามแบบนี้ค่ะ